ป้อนข้าวน้องหมากัน อันนี้น้องบมดองนะจ๊ะ ไม่สบาย นะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ประสาทและสมองนะคะ น้องอายุเยอะแล้ววันนี้มาป้อนข้าวน้องกันว่ากินได้หรือเปล่า ไปกินได้ หิวแล้ว หิวแล้วรู้ รู้ว่าหิวแล้ว อืม กินอ่ะ เออ ที่จริงอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยหมอดูแลมา ก็คือ ปีเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยหมอดูแลมาสิบปีแล้วนะคะ เออ ดูแลน้องมาสิบปีแล้ว ก็เจ้าตัวเนี้ย หมออ่ะ เอ่อ เริ่มแรกเลยอ่ะ ก็คือดูแลน้องก็จะมีปัญหาเรื่องตามาโดยตลอด เป็นกระจกตาเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย คือเรื้อรังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ จนสุดท้ายอ่ะ ก็ได้ควักตาไปข้างนึง เพราะว่ากระจกตาคือเสียหายหนักแหละนะ มันเข้าไปคือเสียหายหนักเลยอ่ะ ก็ควักตาออกไป ออกไปข้างนึง แล้วก็ เสร็จแล้วก็ดูแล กันมาเรื่อยๆ ดูแลสุขภาพ วัคซีน ให้ยาเห็บไม่สบายอะไรเงี้ย ก็ดูแลจนมาเรื่อยๆ คือเจ้าตัวเนี้ย หมอดูแลมาสิบปี แต่ว่าเขาอ่ะ เขาก็คืออายุเขาน่ะ ก่อนหน้านั้นอีกนะ ก่อนที่เราจะเจอกันอีกนะ ก็จะมี สักประมาณ สิบสามสิบสี่ ปีละ เจ้าคนเนี้ยเนาะ เออ ก็ ดูแลมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ช่วง ช่วง เอ่อ เดือนสองเดือนเนี้ย เริ่มมีอาการทางระบบประสาทนะ ก็คือตรวจลงตรวจเลือดแล้ว แล้วก็คือว่า ปกติหมดนะคะ ก็มีอาการทางระบบประสาทคอเอียงไปข้างนึงชักมาอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบสโตรกอะไรเงี้ยนะ ก็ กู้กลับมาได้ละ นะ แต่คอยังเอียงอยู่ นะคะ ก็แต่กินได้ นะ คือน้องอะตับไตอะไรปกติหมดเลยนะคะ แล้วที่เห็นอะเนี่ยตาเขาขาวไปข้างนึงอะอันนี้คือ คือเขาเป็นต้อหินแล้วนะ คือเนื่องจากว่าเลนเสื่อมละ เนื่องจากว่าน้องอายุเยอะแล้วนะคะ เออ นั่นแหละ เป็นภาวะชรา เพราะฉะนั้นนะ หมอก็จะเตือนนะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะ คือ ต้องเผื่อ เวลาหรือเผื่อใจหรือ เจียดตังไว้ดูแลเขายามป่วยไข้ยามที่เขาแก่ด้วยนะคะ เออ นั่นแหละ เพราะว่า น้องหมานะ เราไม่เลี้ยงกันแค่ปีสองปีอ่ะ เออ อายุขัยเขาก็เป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็ดูแลกันยาวๆนะ บ้านนี้เขาก็ ก็รักเหมือนลูกเลยนะคะ เออ นั่นแหละ ตัวนี้ชื่อน้องบมดองนะคะ กินได้กินได้ดีมาก อันนี้ที่หมอป้อนนะคะเป็น เป็นอาหารเหลว สำหรับหมาป่วยนะนี่ตัวนี้นะคะ เป็นอาหารสำหรับน้องหมาน้องแมวที่ป่วยอารมณ์เหมือนคล้ายๆซีรีแลกอะเวลาผสมมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออซองนึงอะให้พลังงานเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะคะราคามันอะจะอยู่ที่ราคาขายหน้าร้านของหมออะก็จะอยู่ที่ ตกซองละหกสิบบาทอะ ซองละหกสิบกล่องนึงมันมีสามซองกล่องนึงมันก็ ร้อยแปดสิบบาทนะเนี่ยไอตัวเนี้ยเออนั่นแหละ หมอว่ามันป้อนง่ายดีอะนะคะเออ ก็สำหรับน้องหมาน้องแมวป่วยหรือว่าลูกหมาลูกแมวนะคะเล็กๆที่เริ่มกินอาหารอะไรเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ย เอาไปให้น้องกินได้ที่ร้านหมอมีขายนะหรือจะสั่งก็ได้ค่ะ